สอบใบขับขี่ที่โอมานยากไหม เรียนขับรถที่โอมานเขาสอนอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะพี่จะมาเล่าต่อใน อี พี สอง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การไปสอบใบขับขี่ แล้วก็การเรียนขับรถในประเทศโอมานนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ใน อี พี แรกพี่ก็จะพูดถึงเรื่องการสมัครเรียน แล้วก็การสอบข้อเขียน การสอบ Dump Test นะคะ การสอบ Slope Test แล้วก็การสอบแบบเกมนะคะ ก็คือ part นั้นพี่ผ่านหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาพูดใน part ที่สองนะคะ ก็คือการเรียนในถนน แล้วก็จะเป็นการสอบ road test นะคะ ใน part นี้นะคะ พอพี่สอบผ่านทั้งหมดที่เล่ามาแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะพามาสอนในถนนนะคะ ในถนนในเมืองมัสกัตนะคะ ซึ่งก็คือถนนจริงๆเลยนะคะ ถนนหลัก ถนนรอง ทุกถนนในเมืองมัสกัตว่างั้นเถอะ อันไหนยากๆอ่ะ อาจารย์จะพาไปนะคะ แล้วก็อาจารย์จะเน้นเลยที่ roundabout นะคะ วงเวียน เพราะว่าพี่ไม่ค่อยเข้าใจวงเวียนนะคะ ที่นี่วงเวียนเยอะมาก แล้ววงเวียนที่นี่ก็คือจะไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะคะ ก็คือจะเข้าตามกฎกติกามารยาทนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะสอนแล้วก็เน้นมากตรงนี้นะคะ พอมาเรียนเสร็จเราก็จะเข้าใจแล้วก็รู้แล้วนะคะว่า อันไหนคือ อันไหนคือทางซ้าย อันไหนคือทางขวา อันไหนคือ ยูเทิร์น อันไหนคือตรงไปนะคะ ก็คือต้องเข้าเลนให้มันถูกนะคะ คือถ้าเข้าเข้าเลนผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เข้าวงเวียน นั่นแหละ ก็คืออาจารย์ก็จะเน้นให้เลยนะคะ ในตรงนี้นะคะ พี่ก็จะเรียนในถนนประมาณ ห้าวันนะคะ อันนี้คือถนนทั่วไปนะคะ แล้วก็พอห้าวันเสร็จนะคะ อาจารย์ก็จะพามาสอนตรงสนามสอบจริงนะคะ ก็อยู่แถวแถวหอพักนี่แหละนะคะ วาดิกาเบียนะคะ คือถ้าใครอยู่โซนไหนเขาก็จะให้สอบโซนนั้นนะคะ พี่ก็อยู่โซนนี้เขาก็ให้สอบใกล้ๆบ้านนะคะ ก็คืออาจารย์ก็จะมาสอนตรงสนามสอบจริงสองวันนะคะ ตรงสนามสอบนะคะ ก็คือเป็นถนนบล็อกหนึ่งนะคะ บล็อกหนึ่งรอบๆหมู่บ้าน อาจารย์ก็จะสอนตรงนั้นแหละ วันละชั่วโมงนะคะ สอนขับไปขับวนขับวนอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ เอาให้เราให้เป๊ะนะคะ คือในการเรียนในถนนนะคะ อาจารย์ก็จะสอนกฎกติกามารยาทในการขับรถในถนนในโอมานนะคะ มีอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์บ่นเราบ่อยมากก็คือเรื่องการใช้เบรกนะคะ คือที่เนี่ย คือที่อาจารย์เราสอนอ่ะ เขาจะไม่ให้เราใช้เบรกโดยไม่มีเหตุผลนะคะ อย่างบางทีเราขับไปเราจะเลี้ยว เราก็ด้วยความมือใหม่เราก็จะเหยียบเบรกเนาะ อาจารย์ก็จะบอกไม่ต้องเบรกให้ให้ชะลอ แต่ว่าไม่ต้องเบรก คือถ้าไม่เบรกมันก็จะเหยียบเส้น เราก็จะต้องเลือกว่าจะเบรกหรือจะเหยียบเส้น ถ้าคือถ้าเหยียบเส้นเราก็จะไม่ผ่านนะคะ เวลาสอบยังเหยียบเส้นขอบถนนน่ะ มันก็จะไม่ผ่าน นั่นแหละนะคะ อาจารย์ก็ชอบบ่นว่า จะเบรกทำไมอย่างอย่างเลี้ยวขวาอย่างนี้เนาะเลี้ยวขวาผ่านตลอด อาจารย์ก็จะไม่ให้เราเบรก ซึ่งถ้าไม่ให้เราเบรก เราก็จะเหยียบเส้นเลยเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องฝึกกันให้มันจนจนถนัดจนชินนะคะ ถึงจะได้สอบนะคะ แล้วก็ที่อาจารย์สอนอีกก็คือการใช้ speed บนท้องถนนนะคะ คือ ถนนที่สอบก็คือ speed ห้าสิบกับหกสิบนะคะ ก็คือไม่ให้เกินนี้ ถ้าเกินนี้หรือว่าช้ากว่านี้ก็จะไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอะแล้วก็การใช้ไฟฉุกเฉินนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีรถถอยหรือว่ามีอะไรข้างหน้าเรา ก็คือให้เปิดไฟฉุกเฉิน ถ้าไม่เปิดตอนสอบก็คือจะไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ แล้วก็การใช้แตรนะคะ แล้วก็การการเหยียบเส้นคือคือคือพูดไปแล้วใช่ไหม การเหยียบเส้นก็คือไม่ได้เลย การเหยียบเบรกโดยไม่มีเหตุผลก็คือไม่ได้เลย แล้วก็การออกตัว การออกตัวถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราแบบว่ามือสั่นเงี้ย ก็ไม่ผ่านก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ นั่นแหละ <laughs> ยากตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เขาจะสอนการดูรถนะคะ อย่างการออกตัวหรือว่าการจะเลี้ยว การจะเลี้ยวขวาก็จะต้องดูรถซ้าย กะระยะว่ารถเท่าไหนที่เราจะต้องไปได้หรือไปไม่ได้นะคะ ก็คืออันนี้เขาก็จะเน้นเหมือนกัน แล้วก็การดูรถก็ต้องไม่ใช่ดูแค่แบบชำเลืองนะ ก็ต้องดูแบบอย่างเงี้ย ดูแบบชะโงกดูให้แน่ใจว่าเราดูจริงๆนะคะ ไม่เช่นนั้นตำรวจก็จะไม่ให้ผ่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการจับพวงมาลัยนะคะ การจับพวงมาลัยถ้าจับไม่ถูก จับพวงมาลัยคืออย่างนี้ใช่ไหม ถ้าจับไม่ถูกท่าก็คือไม่ผ่านนะคะ แล้วก็การเข้าจอดนะคะ สอบเสร็จก็คือเข้าจอด ก็ต้องจอดให้เป๊ะเหมือนกันนะคะ การจอดการเข้าจอดก็คือห้ามถอยนะคะ ให้เดินหน้าเข้าจอดได้อย่างเดียว อันนี้เราก็จะฝึกหนักมากเหมือนกันไอ้จะไอ้การเข้าจอดเนี่ย เพราะว่าบางทีมันมันรถมันเยอะที่มันแคบเราเข้าจอดไม่ได้อย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าจอดจอดไม่ได้จอดไม่เป๊ะก็คือไม่ผ่านนะคะ พอเราเรียนในถนนตรงสนามสอบนะคะ ประมาณสองวัน อาจารย์ก็บุ๊กวันสอบให้เรานะคะ เดี๋ยวจะเล่าถึงบรรยากาศวันแรกที่ไปสนามสอบให้ฟังนะคะ ก็คือการสอบก็เหมือนเดิมเลย อันนี้สอบเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ไปเจ็ดโมงนะคะ คิวสอบคิวสอบวันแรกพี่ได้คิวหกสิบสี่นะคะ ในทั้งหมดหกสิบหกคันนะคะ เขาจะให้สอบวันละหกสิบหกคันนะคะ พี่ได้คิวหกสิบสี่ก็ไปรอตั้งแต่เจ็ดโมง รอจนถึงเก้าโมงกว่านะคะ แล้วก็ตำรวจก็ขึ้นมา คือในรถที่เรานั่งสอบนะคะ ก็จะมีเราคนขับ มีตำรวจนั่งข้างๆนะคะ แล้วก็มีอาจารย์นั่งข้างหลัง อาจารย์นั่งข้างหลังตำรวจด้วยนะ ไม่ให้นั่งข้างหลังเราด้วยนะ เพราะกลัวอาจารย์สะกิด ตำรวจก็กันอาจารย์สะกิดนะคะ ก็คือให้ไปนั่งข้างหลังตำรวจนะคะ พอตำรวจขึ้นมานะคะ ตำรวจก็จะเช็คประวัติของเรา เช็คชื่อของเราว่าตรงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์ แล้วก็ ตำรวจก็จะเช็คชื่ออาจารย์ด้วยนะคะ คือวันแรกเดชะบุญที่ชื่ออาจารย์กับรถอาจารย์ไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้สอบ อันนี้คือข้อดีนะคะ ที่ไม่ได้สอบ เขาก็เช็คชื่อเรา เช็คอาจารย์กับเช็ครถ ปรากฏว่าชื่อรถกับชื่ออาจารย์ไม่ตรงกัน เพราะว่าอาจารย์บอกว่ารถเนี่ยเป็นรถเช่ามา เขาเปลี่ยนกฎนะคะ เปลี่ยนกฎวันที่เราไปสอบพอดีเลย แต่ว่าก็เดชะบุญ ที่ไม่ขับ เพราะว่าตำรวจก็เช็คไปด้วย แล้วก็บอก let's go ไปด้วยนะคะ ไอพี่ก็แบบเตรียมตัวจะออกแล้ว แต่ว่าลืมเบรกมือนะคะ ลืมเบรกมือวันแรกอะ่ะ เราก็เข้าเกียร์แล้ว เปิดไฟเลี้ยวแล้ว ทำไมรถไม่ไป โชคดีที่ตำรวจว่าหยุดหยุดหยุดไม่ต้องไป นั่นแหละค่ะ เดชะบุญไม่ได้เสียเงินนะคะ ถ้าไม่ได้สอบก็คือไม่ได้เสียเงินนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าการจอดรถในสนามสอบ เราจะจอดหันหน้าออกนะคะ จอดหันหน้าออกแล้วก็พอจะออกตัวก็คือออกไปเลยอย่างนี้นะคะ โอเค พอวันที่สอง ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งเรียกว่าครั้งที่หนึ่งแล้วกันนะคะ พอมาสอบอีกวันหนึ่งได้คิวที่คิวต้นๆ คิวประมาณยี่สิบนะคะ ก็มาถึง เจ็ดโมงเหมือนเดิมนะคะ คือการสอบนี่มันมันตื่นเต้นมากนะทุกคนมันกดดันแล้วมันก็ตื่นเต้น เพราะว่า มันจะมีเพื่อนข้างๆที่สอบด้วยกันนะคะ ทั้งหมดหกสิบคันอ่ะ มันก็จะมีคนสอบก่อนเรา เราก็จะดูเขาใช่ไหม บางทีเขาจะไม่ผ่านเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็ดูเขาแล้วก็เราก็จะกดดันตัวเอง รวมทั้งอาจารย์ก็จะมากดดันเราอีก ตำรวจก็จะมากดดันเราอีก มันก็จะ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งกดดันนะคะ การสอบครั้งต่อมาก็คือ ก็เข้ามาเหมือนเดิม ตำรวจมา นั่งเช็คชื่อ แล้วเราก็ตำรวจก็บอกโอเค let's go เราก็ไปดีละ ไปแล้วก็มอง คือเราจะเวลาขาออก เวลาตอนออกตัวเราจะออกทางด้าน เราจะออกขวาใช่ไหม เราก็จะมองซ้าย ไอ้เราก็กำลังจะออกตัวแล้วก็มองกำลังมองไปเนี่ย ตำรวจบอกให้จอด <laughs> ตำรวจบอกให้เข้าจอดแล้วค่ะ จุดนี้ ยังไม่ทันได้ออกตัวไปถึงไหนเลย ห้าวินาที ตำรวจบอกว่าจอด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  นั่นแหละ ครั้งนี้ก็คือไม่ผ่านนะคะ เขาบอกว่า เราออกตัวช้านะคะ ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ออกตัวด้วย ตำรวจบอกออกตัวช้า ก็คือไม่ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดมานะคะ ก็มาสอบอีกเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ได้คิวประมาณน่าจะประมาณหกสิบนี่แหละ พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ไปรอเหมือนเดิมประมาณเจ็ดโมงนะคะ ก็คือตำรวจก็ขึ้นมา คือจะบอกว่าตำรวจขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง ถ้าตำรวจไม่คาดเข็มขัด เราก็ต้องให้เขาคาดเข็มขัดก่อนนะคะ ถ้าไม่คาดเข็มขัดก็คือไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ let's go ก็ไปนะคะ แต่ว่า ครั้งที่ครั้งแรกไม่ผ่านใช่ไหม พี่ก็ในระหว่างนั้นพี่ก็จะ มาซ้อมมาเรียนใหม่นะคะสองวันสองชั่วโมง พี่ก็จะมาเรียนการออกตัวมาเรียนการออกตัวการเข้าจอดการออกตัวอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ก็คือจะมาเน้นเลยการออกตัว และก็การเข้าจอดนะคะ เพราะว่าคือถ้าเราได้คิวเช้าอ่ะ รถมันเยอะมากนะคะหกสิบคัน เราต้องจอดให้มันได้นะคะ นั่นแหละ พอมาสอบครั้งที่สองก็คือการออกตัวพี่ก็ซ้อมหนักมาแล้วเนาะพี่ก็ออกตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ การดู สัญญาณจราจร การดูรถคันอื่นก็คือก็ทำได้ดีอยู่นะคะไอตอนไอตอนซ้อมคืออาจารย์พาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เข้าจอดนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือซ้อมอย่างนี้ออกตามถนนใหญ่ แล้ววันที่แล้ววันที่เรามาสอบจริงนะคะ ตำรวจให้เราเลี้ยวเข้าตรงปั๊มน้ำมัน ซึ่งปั๊มน้ำตรงปั๊มน้ำมันมันก็จะไม่มีเส้นไม่ได้ตีเส้นอะไรเลยนะคะ แล้วก็ให้เราไปทางซ้ายนะคะ เอ่อถนนที่เราเข้าไปมันก็คือคือจะมีเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปทางซ้ายนะคะ สองเลนอย่างนี้ เลี้ยวซ้ายคือทางนี้ ไปทางซ้ายคืออันนี้ คือเราก็ต้องมาทางนี้ใช่ไหมที่เขาให้ไปไปทางซ้าย นั่นแหละ อันนี้คือไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่นะ แต่ตำรวจดันมาพามาสอบอันนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราเลี้ยวซ้ายผิดอะเข้าเลนผิดอะก็คือจะไม่ผ่านนะคะ แต่บังเอิญเราเข้าเลนถูก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือเข้าเลนถูกแล้วก็ ไปทางซ้ายแล้วก็ ออกขวา ออกขวาออกถนนใหญ่ แล้วก็คือเข้าก็เข้าตามเส้นทางปกติที่ที่เรียนมานะคะ ซึ่งในวันสอบนะคะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกอย่างเลย เช่นวันนั้นนะคะ ก็คือมีคนเดินข้ามถนน เราก็ต้องบีบแตรนะคะ ถ้าเราไม่บีบแตร ก็จะไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มีรถถอยอีกนะคะ ขับขับไปมีรถถอย เราก็ต้องจอดแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ถ้าไม่เปิดก็คือจะไม่ผ่านนะคะ เอ่อจะเมาส์เพื่อนให้ฟังนะคะ เพื่อนคนฟิลิปปินส์ เขาสอบทั้งหมดแปดครั้งนะคะ แปดครั้งถึงจะผ่าน แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นคนฟิลิปปินส์เหมือนกัน คนนี้เขาขับรถเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เขามาสอบสอบถนนครั้งแรก ขับได้ดีนะคะ แต่ว่าไม่ผ่าน เพราะว่ามือวางบนพวงมาลัยแบบ relax เกินไปนะคะ ก็คือไม่ผ่านนะจ๊ะ ต่อให้ขับดีขับยังไง แต่ถ้าไม่ถูกท่าก็คือไม่ผ่านนะคะ พอพอสอบครั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าพี่ผ่านค่ะ ผ่านแล้วนะคะ การเข้าจอดก็ถือว่า perfect นะคะ เข้าจอดได้ดีพอสมควรนะ พี่คิดว่า <laughs> พอผ่านเสร็จ เราก็จะไปเราก็จะต้องไป ทำใบขับขี่นะคะ ที่ที่ออฟฟิศของตำรวจนะคะ ก็ไปในวันเดียวกันนั่นแหละ สอบเสร็จแล้วก็ไปรับใบขับขี่เลยนะคะ พอในวันที่รับใบขับขี่ พี่ก็จะต้องไปตรวจวัดสายตาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าพี่เรียนประมาณสองเดือนใช่ไหม ก็คือต้องไปตรวจเลาะไปตรวจสายตาอีกรอบนึง ส่วนคนที่เรียนไม่ถึงเดือนเงี้ย ก็คือไม่ต้องตรวจใหม่นะคะ แล้วก็ในใบขับขี่นะคะ เขาก็จะให้ระบุกรุ๊ปเลือดลงไปด้วยนะคะ รูปรูปในใบขับขี่กับรูปในบัตรประชาชนคือเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่เปลี่ยนรูปให้เลยนะคะ ในบัตรประชาชนคือรูปเพิ่งตื่น ตื่นเช้าแล้วก็ไปถ่ายบัตรประชาชน แล้วแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ ใบขับขี่ประเทศโอมานนะคะ ถามว่าได้ใบขับขี่แล้วขับรถเองคนเดียวหรือยัง ยังนะคะ เพราะว่ามันจะหลงนะคะทุกคน ถนนที่เนี่ยมันไม่ มันไม่ง่าย คือมันเป็นถนนที่มีให้รถวิ่งจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเวลาให้คิดเลยว่ากูควรจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ก็คือแบบต้องเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางนะคะ คือถ้าให้ขับเองหรือว่าไปคนเดียวก็คือหลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า เข้าเลนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะที่นี่ แล้วก็ ถ้า ถ้าผิดกฎมาก็คือโดนปรับเลยนะคะ โดนปรับแบบว่าไม่มีข้อแม้เลยนะคะ เงินเดือนจะเหลือใช้หรือเปล่า อันนี้ก็คือ คิดก่อนนะคะ ยังยังไม่กล้าขับคนเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กฎหมายที่เนี่ยจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราขับอย่างการใช้ speed limit เอ่อที่มันเกินไปนี้นะคะ ก็คือโดนปรับ ถ้าสมมุติว่าเรดาร์จับก็คือโดนปรับคนละสิบเรียลนะคะ คนละสิบเรียลก็ประมาณ เก้าร้อยนะคะ แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝ่าไฟแดงนะคะ โดนปรับห้าสิบเรียล แล้วก็โดนขังคุกอีกนะคะ สองวัน อันนี้คืออาจารย์บอกเรานะคะ อาจารย์เราเป็นตำรวจนะคะ โดนปรับห้าสิบเรียลก็คือประมาณ สี่พัน กว่านะคะ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วแต่ค่าเงินแล้วกัน ประมาณ สี่พัน แล้วก็โดนจับ โดนขังคุกอีก สองวัน อันนี้คือฝ่าไฟแดงนะคะ แล้วก็การใช้โทรศัพท์มือถือในเวลาขับรถอย่างเงี้ย ก็คือก็จะโดนจับโดนปรับเหมือนกันนะคะ สรุปนะคะ การเรียนขับรถในโอมานพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีนะคะ คือพี่อยากให้เมืองไทยทำอย่างนี้บ้างนะคะ คือก่อนจะให้ใครขับรถก็ควรจะมีใบขับขี่นะคะ แล้วก็การจะให้ใบขับขี่ก็ควรจะ สอบแล้วก็การเทรนมาอย่างดีนะคะ เพื่อจะเป็นการลดอุบัติเหตุนะคะ โรงเรียนสอนขับรถในประเทศไทยน่าจะทำแบบนี้บ้างนะคะ คือการไปโรงเรียนก็ควรจะให้นักเรียนได้เรียนได้ขับรถจริงๆ ได้ใช้ถนนจริงๆ ใช้เบรกใช้คันเร่งจริงๆนะคะ แล้วก็ควรจะให้นักเรียนขับเป็นนะคะ ขับเป็นนี่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าขับเก่งนะคะ ก็คือให้ขับเป็น เพราะว่าไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไปโรงเรียนสอนขับรถแต่กลับออกมาขับรถไม่เป็น <laughs> งงมาก แต่ได้ใบขับขี่เฉย นั่นแหละ คือก่อนจะได้ใบขับขี่มันมันควรจะนิดนึงอ่ะ ควรจะมีความ มีความรู้ มีความสามารถขับเป็น รู้กฎจราจรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นประโยชน์สำหรับประเทศเราใช่ไหม จบนะคะสำหรับ การเล่าการแชร์ประสบการณ์การเรียนขับรถในประเทศโอมาน แล้วก็การสอบใบขับขี่ที่นี่นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ